การติดฟิล์มหรือการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยจะสวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับการเตรียมผิวนะครับยกออกเป็นก้อนๆนะเตรียมผิวสวยทำอะไรก็สวยก็คือเตรียมผิวให้สวยแล้วเนี่ยแล้วทีนี้เรามาเลือกดูนะครับว่าเราจะปกป้องแบบไหนรถจะสวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับการเตรียมผิวนะครับสวัสดีครับผมเอิร์ธพีแคร์นะครับรังสิตปทุมธานีนะครับวันนี้จะมายกตัวอย่างการติดฟิล์มนะครับทั้งแบบปรับผิวส้ม ไม่ปรับผิวส้ม แล้วก็สีเดิมจากโรงงานนะครับว่าก่อนที่จะติดฟิล์มหรือหลังจากติดฟิล์มแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง มีให้ดูทั้งหมด 3 แบบเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูคันนี้ก่อนเลยนะครับติดฟิล์มแบบไม่ปรับผิวส้มนะครับอันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยเซต4นะครับจุดเสี่ยงแนวปะทะสะเก็ดหินจะมีฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะครับแล้วก็กระจังหน้าไฟหน้าทั้งหมดเลยนะฮะมีรวมแก้มข้างด้วยเซต4นะครับเดี๋ยวไปดูคันนี้กันครับ เอาละครับมาดูกันนะครับว่า Ford Everest คันนี้นะครับติดฟิล์มใสกันรอยแบบไม่ปรับผิวส้มเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคันนี้ติดเสร็จแล้วนะครับคันนี้ติดเซต C นะครับมีฝากระโปรง กระจังหน้ากันชนหน้า แล้วก็ไฟหน้าแล้วก็จะมีในส่วนของแก้มข้างด้วยนะครับสำหรับเซต C มาดูกันชัดๆเลยนะครับ